สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยอยู่กับผม BossPC ครับนี่ครับห้องเก็บเคส อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะนี่ส่วนหนึ่งประมาณราวๆนะ กะกะยังไงจะถูกว่าตีว่าเกือบเกือบร้อยแล้วกันตรงนี้ก็มีหลายรุ่นหลายแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับเพราะว่าคอมประกอบเนี่ยมันต้องเลือกเคสอยู่แล้วนะครับเคสมันก็มีมากหน้าหลายตาเนาะมีทั้งแบบ high-end แบบธรรมดาตู้ปลาหรือว่าแบบที่มัน add-on เพิ่มพวก accessory ได้อะไรประมาณนี้นะครับพวก gaming gear ก็เยอะแยะมากมายครับบรรยากาศโชว์รูมก็ประมาณนี้รกๆหน่อยเพราะว่าของมันเพิ่งมาลงเพิ่งมาเติมด้วยนะครับผมการ์ดจอนะครับก็เหมือนเดิมนะอยากได้รุ่นไหนทักแอดมิน ชุดน้ำนะครับนี่ครับชุดน้ำหลายรุ่นหลายโมเดลเลยครับเพิ่งมาลงใหม่นะครับรวมไปถึง ซิงค์ลมระบายความร้อนนะครับซิงค์ลมก็มีประมาณ สี่ห้า โมเดลให้ลูกค้าได้เลือกนะประมาณนี้ใครมีคอมเก่าอยากเข้ามาอัพอะไรก็ติดต่อ BossPC ได้เหมือนเดิมครับ BossPC ตัวจริงไม่มีประมูลคอมพิวเตอร์ BossPC ตัวจริงสามารถวิดีโอคอลดูของได้นะครับ BossPC ตัวจริงเพจจริงมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับแล้วก็เลขบัญชีคือ point สำคัญเลยต้องเป็นเลขบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับไม่มีให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ code นะครับแจ้งไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นบัญชีบริษัท นะ ระวังไปโดนเพจปลอมมันด้วยนะเพจปลอมก็มาในมุกประมูลคอมอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไปหลงเชื่อกันอย่างวันนี้ก็โดนไป สองหมื่นห้าพัน คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกคนที่โดนเนี่ย คืออย่าหาว่าผมผมพูดตรงๆแล้วกันนะโลภเป็นเองหรือเปล่านะครับห้าศูนย์แปดศูนย์บ้าอะไรโดนกันไป สองหมื่นหกพัน เมื่อวานก่อนโดน สองหมื่นหกพัน วันนี้ สองหมื่นห้าพัน เพจปลอมประมูลคอมเซ็ตห้าศูนย์แปดศูนย์จบราคา สองหมื่นหกพัน เอาง่ายๆจบไม่เกิน สามหมื่น นะราคาเฉพาะการ์ดจออย่างเดียวอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว คิดนิดนึงพิจารณานิดนึงครับคุณรู้ราคาตลาดอยู่แล้วอย่าไปหลอกตัวเองนะครับผมอาจจะพูดตรงๆนะแต่มันความจริงล้วนๆมันคือสัจธรรมล้วนๆนะครับมา เริ่มกันให้ทีละเครื่องครับวันนี้มีแต่เครื่องสวยๆ อันนี้น่าจะส่งไปภาคใต้ไปสุราษฎร์นะครับ เคสตัวนี้ Valkyrie เป็นตัว วี เค ศูนย์ สาม ใช่ไหม วี เค ศูนย์ สาม นะครับจุดเด่นของมันก็คือมันจะมีจอตรงนี้ นะครับจอตรงนี้สามารถไป setting ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Valkyrie ได้นะครับแล้วตรงนี้มันเป็น touch screen นะ touch screen ก็มีปุ่ม reset ปุ่มเปิดปิดเครื่องอันนี้คือแล้วแต่ว่าเราปรับโหมดไว้ยังไงด้วยอันนี้ผมก็เซตเป็นรูปไว้เฉยๆไม่มีอะไรเซตเป็นไฟล์ GIF เอ้ยเคลื่อนไหวด้วยนะมานี่ นี่เคลื่อนไหวอยู่นะครับประมาณนี้มาครับเครื่องนี้จบไปที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะเกริ่นก่อนนิดนึงช่วงนี้คอมราคาแพงนะครับราคาที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือราคาณวันนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะขึ้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย พรุ่งนี้มะรืนอาจจะขึ้นอีก สองพัน อันนี้ว่ากันไม่ได้นะครับคุยที่แอดมินแล้วกันราคาปัจจุบันนะ แต่ณวันนี้เครื่องนี้ ส สามสี่เก้าเก้าศูนย์ เป็น Intel ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ สิบ core สิบหก thread ครับ Turbo สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรมเป็น Corsair Dominator ครับ เป็นตัว สิบหก จิก เป็นตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย นั่นเองครับ นี่ครับ Dominator Platinum อาร์ จี บี สวยจัด แล้วมีซอฟต์แวร์ปรับไฟแรมนะ บอกไว้ก่อนนะครับผมตามนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ สล็อตแรมเติมได้อีกสองช่องว่างอยู่ Motherboard บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lighting ดี ดี อาร์ โฟร์ จากแบรนด์ ASRock แล้วก็ เอ็ม ทู เป็น NVMe ห้าร้อยสิบสอง จิก Klevv การ์ดจอครับเป็น พี เอ็น วาย อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ เป็นตัว แปด จิก G ดี ดี อาร์ เจ็ด นั่นเอง เป็นตัว สอง พัดลม แล้วได้เป็นตัว โอ ซี นะ อ่ะ โอเค ต่อกันที่ power supply ครับ เป็น แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท ไว้ Mega Max Showman จบเรียบร้อย แล้วก็ชุดน้ำนิดนึงครับ ชุดน้ำตัวนี้คือ Showman นะครับ Showman ตัว Alpha ทู เอส อี เอ สามหก ไว้นั่นเองครับ ชุดน้ำเพิ่งมาใหม่ ปั๊มน้ำเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆท่อน้ำอะวิ่งอยู่ตรงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันใช่ท่อน้ำไหมหรือว่าเป็นแค่พลาสติกครอบนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ดูนะ แต่ปั๊มสวยครับ อ่ะ โอเค ตามนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเคสเคส Valkyrie วี เค ศูนย์ สาม เคสตัวนี้มีพัดลมมาให้ไหมครับ
ไม่มีเอ้ยมีแค่พัดลมสามตัวหลังให้
อ๋อ เคสตัวนี้มีพัดลมติดเคสมา สาม ตัวล่างนะครับ ส่วนที่คุณเห็นตรงนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นพัดลมเสริมนะครับที่ใส่เพิ่มนะครับ แต่ว่าราคารวมไปแล้วนะ สามสี่เก้าเก้าศูนย์ นะครับผมกระจก tempered glass โค้ง แล้วก็ปิดตรงนี้ก็เป็น tempered glass เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนไฟได้ครับใช้รีโมทได้เลยนะครับผมตามนี้อ่ะกดให้ดู นี่เป็นสีขาวก็ประมาณนี้นั่นเอง สีเหลืองนะอมทองทองหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ลองใช้รีโมทปรับเล่นกันดูได้นะครับอ่ะโอเค ต่อมาครับเคสตัวนี้ Adventure Tsunami นั่นเองเป็นสีขาวทรงตู้ปลาแบบกระจกโค้งนะครับ ด้านหน้า Temper Glass หนาพอสมควรด้านข้าง Temper Glass นะครับผม เครื่องนี้จบไปที่ สามสามสองเก้าศูนย์ เราอยู่กับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย เป็น เอ เอ็ม ไฟว์ เรียบร้อยนะ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย หก core สิบสอง thread Max Boost ห้าจุดห้าจุดสอง ป่าวะดิว ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้าจุดสอง วะเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ Max Boost อยู่ที่
ห้าจุดสอง
ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ ตามนี้นะ โอเค อ่ะ ให้ดูกล่อง กล่องแบบนี้ กล่อง Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย จะเป็นอย่างนี้ มี sink นะ มี sink มาให้ในกล่อง แต่ว่าใส่ชุดน้ำเข้าไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแรม แรมเป็น HiSilicon Future ครับ สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus หกพัน นั่นเอง สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel ครับ แล้วก็ในส่วนของชุดน้ำ ตัวตึงอีกแล้ว คือมันหายไปช่วงหนึ่งนะเว้ยชุดน้ำตัวเนี้ยของมันขาดตลาดแล้วมันเพิ่งมาใหม่นะครับ ชุดน้ำตัวนี้คือ Xigmatek แอล เค Pro Digital สองสี่ศูนย์ Arctic นั่นเอง จุดเด่นของมันก็คือปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำเนี่ยมันจะมีจอ แอล ซี ดี คอยบอกค่า status ของ ซี พี ยู การ์ดจอ แรม ว่าทำงานอยู่ยังไงอยู่กี่องศาอะไรประมาณนี้ คุณไม่ต้องเปิดโปรแกรมเช็คอุณหภูมิอะไรให้ยุ่งยากเลยนะ ทุกอย่างบอกอยู่ที่ตัวปั๊มน้ำนั่นเอง สายก็เป็นสายถักอย่างดีเลยนะ หนามากเนี่ยอ่ะให้ดูเนี่ยถักเนียนเนียนเนียนหนาๆตามนี้ อ่ะโอเค ต่อกันที่ตัว เอ็ม ทู ครับ เอ็ม ทู ตัวนี้เป็น NVMe ห้าร้อยสิบสอง จิก Apacer นั่นเองตามนี้ แล้วก็ Motherboard ตัวนี้คือ ASUS Prime บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เอ มี Aura Sync ด้วย Aura Sync ก็คือมันมีซอฟต์แวร์ของตัว Motherboard ให้คุณไปปรับไฟเซตไฟต่างๆ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Motherboard ได้นั่นเองนะครับ ต่อที่ตัวการ์ดจอครับ ตัวนี้คือ Zotac Twin แปด ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับ เป็นตัว สอง พัดลมนะ ตามนี้อ่ะแล้วก็มีสายถักครับ สายถัก Hyperzen ยี่สิบสี่ pin Motherboard แปด pin ที่ตัวการ์ดจอตามนี้อ่ะต่อกันที่ตัว power supply power supply เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ครับ แปดสิบ พัทไว้ Xigmatek X Power Pro จบเรียบร้อยตามนี้เหมือนเดิมนะ ใช้รีโมทก็เปลี่ยนไฟได้เหมือนกัน แล้วก็ปรับไฟผ่านซอฟต์แวร์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นั่นเองเนาะลองไปเล่นกันดู ต่อมาเครื่องนี้ ดับเบิลยู เจ Coolman นะ เป็นไซส์ใหญ่ครับ คือผมอธิบายก่อนเนาะว่าไอ้เคสตัวเนี้ย ดับเบิลยู เจ Coolman เนี่ยมันมี สอง ไซส์นะครับ มันจะมีไซส์มินิแล้วก็ไซส์ที่เป็นปกติ ไซส์ปกติเนี่ยมันจะใส่ชุดน้ำได้ สาม ตอนนะครับ ใส่ชุดน้ำได้ได้ สาม ตอน แล้วก็พัดลมล่างวางได้ สาม ตัว ส่วนเป็นตัวมินิพัดลมล่าง สอง ตัวชุดน้ำรองรับ สอง ตอนนะครับ อันนี้เป็นไซส์ปกติ เครื่องนี้ประกอบจบไปที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ใครที่ชอบความจัดเต็มความเท่ความดุนะครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกล้อง pan ไปก่อน ดูราคานี้ข้างไหนราคาถูกแล้วใช่ปะ
ข้างหลัง ดับเบิลยู เจ อะ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะ
ดับเบิลยู เจ อะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
ดับเบิลยู เจ Coolman เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมพูดสเปค เดี๋ยวผมพูดราคาตบท้ายให้นะครับ เดี๋ยวผมพูดราคาตบท้ายให้ผมขอพูดสเปคก่อน แอดมินน่าจดราคาผิดเมื่อกี้ โทษที อ่ะ มาเครื่องนี้เป็น Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับ เป็นตัว หก core สิบสอง thread ครับ Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ไอราคา สามหมื่น เมื่อกี้ไม่น่าใช่นะ การ์ดจอก็เกือบเกินแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องทำราคาให้ Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ เป็นตัว หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรมตัวนี้เป็น Acer Predator ครับ เป็นตัว สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันหกร้อย นะครับ แรมสวยจริงเป็นสี Silver อาร์ จี บี แล้วชุดน้ำเนี่ยเป็น Thermaltake นะครับ เป็น Thermaltake ตัว ที เอช สามหกศูนย์ วี ทู เอ อาร์ จี บี Sync Snow Edition นี่คือชื่อเต็มๆของมันนะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันไม่มีอะไรหรอก คือปั๊มน้ำอ่ะมันทำมาหมุนได้หมุนแบบว่าเผื่อใครใส่ชุดน้ำทางนี้ทางนี้แล้วโลโก้มันไม่ตรงอะไรเงี้ยเขาก็ทำมาให้มันแบบสะดวกสบายหมุนได้ก็เป็นโลโก้ Thermaltake ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับ สายนี่หนาเตอะอยู่แล้วฮะแบรนด์นี้ไม่ต้องสืบนะครับผมต่อกันที่ตัว เอ็ม ทู ห้าร้อยสิบสอง จิก Apacer นั่นเองครับ การ์ดจอเป็น Gigabyte เป็นตัว Eagle เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมดูการ์ดจออีกดีก่อน ใช่ป่าวะ ถูกต้องแล้วการ์ดจอเป็น Gigabyte Eagle โอ ซี ไอ สิบสอง จิก จี ดี ดี อาร์ เจ็ด อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเองตามนี้นะครับ เป็นตัว สาม พัดลมนะ หล่อมาก ต่อกันที่ตัว Motherboard ครับ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lighting ASRock Phantom Gaming ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัว Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ X Power Pro แปดสิบ พัท White Xigmatek ครับ เคส ดับเบิลยู เจ Coolman ครับ เคสตัวนี้ไม่มีพัดลมมาให้สักตัวนะครับ ที่คุณเห็นพัดลม สี่ ตัวนี่คือเสริมทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆอ่ะต้องเสริมตรงนี้อีกสองตัว แต่ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวพัดลมมาเดี๋ยวค่อยส่งตามหลังก็ได้ลูกค้ารีบใช้นะครับ ก็เลยเอาไปแค่ สี่ ตัวตรงนี้ก่อน เพราะของที่ร้านมันหมดพอดี อ่ะโอเค
สี่หกหกเก้าศูนย์
อ่ะจดใหม่
สี่หก
เครื่องนี้จบอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน
สี่หกหกเก้าศูนย์
เอาใหม่นะ สี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สี่หกหกเก้าศูนย์ โทษทีนะครับ วันนี้ติดขัดเยอะแยะไปนิดนึง อ่ะโอเคนะ สี่หกหกเก้าศูนย์สำหรับเครื่องนี้ ใครอยากได้ก็สั่งประกอบกันได้ ช่วงนี้อย่า อย่าคิดว่าแบบคุณจะซื้อคอมได้ในราคาที่ถูกนะ ถ้าเห็นแบบของถูกๆนะ เช็คเพจ แล้วก็ทำการวิดีโอคอลนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพแม่งเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจคอมไม่ว่าจะร้านผมหรือร้านใครๆก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ รบกวนวิดีโอคอลดูของก่อนโอนชำระ แล้วถ้าให้ดีร้านนั้นถ้าเป็นบริษัทจะดีมาก ซื้อร้านที่เป็นบริษัทมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่า อ่ะโอเคนะ ตามนี้จบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ สาม เครื่อง สามตาย ใครงบเท่าไหร่อะไรยังไง ทักแชทคุยแอดมิน BossPC ยินดีให้บริการ แอดมินตอบแชทแปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มในทุกๆวันนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายสินค้าอยู่ในประกัน เราพร้อมที่จะใช้คำว่าไงอะมีของสำรองให้ใช้ก่อนระหว่างรอเคลมนะครับ คุณก็ส่งเคลมกับผม ผมส่งเคลมดิสตี้ต่ออีกทีนึง แต่ว่าระหว่างรอเคลม รอการ์ดจอคุณเคลม รอหน้าจอ รอแรมคุณเคลมอยู่ เราก็มีของสำรองไปให้ใช้เล่นก่อนระหว่างรอเคลม อันนี้คือ service ดีๆ จาก BossPC นั่นเอง จบเจ้าเรียบร้อยสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันที่ BossPC ครับ